Pixels WiFi Kit X Series รุ่นใหม่มาแล้วจ้า คลิปนี้จะพูดถึงกล้องวงจรปิด สิ่งที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่าความคมชัดของกล้องก็คือ ระบบบันทึกข้อมูล ระบบบันทึกภาพแบบบีบอัดไฟล์ใหม่ล่าสุดถูกเรียกว่า H.265+ บนกล้อง 2 ล้านพิกเซล สามารถจะบันทึกภาพได้ยาวนานกว่าเดิมกว่า H.264 เดิมถึง 4 เท่าเลยนะ ความสามารถใหม่ของกล้องคือสามารถขยายสัญญาณในตัวมันเอง ให้ได้ระยะที่ไกลขึ้นแบบ repeater แต่ถ้าระยะยังไกลไม่สะใจพอ ยังมี IPC router ของ Pixel ที่ทำที่ขยายสัญญาณได้อีก 2 เท่า ทั้งหมดนี้คือมาตรฐานทางเทคโนโลยีของกล้องวงจรปิดใหม่จาก Pixel สิ่งใหม่ในรอบนี้คือการทำแอปใหม่ด้วย Pixel คิดใหม่พัฒนาใหม่ขึ้นมาเลยกับ Pixels HD แอปพลิเคชันที่จะรับภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านเรานี่แหละครับ โดยการ stream ภาพตรงจาก server ของ Amazon Cloud ดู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 ความไวของการขยับภาพและ stream สดลงมาจาก server ของ Amazon Cloud โอ้โห นี่ถือเป็นมาตรใหม่เลยครับ ของ Pixel WiFi Kit X Series ขึ้นชื่อซีรีส์ใหม่เป็น X ทั้งที ก็ต้องอัปเกรดความสามารถของกล้องด้วย ละเอียดมากขึ้นกลายเป็น 2 ล้านพิกเซลแล้ว ด้วยรูปแบบ format วิดีโอการบันทึกแบบ H.265+ โอ้ ตัวกล่อง NVR เองก็รองรับ H.265+ เช่นเดียวกัน แต่พิเศษกว่าคือรองรับความละเอียดกล้องในอนาคต 4 ล้านพิกเซลด้วยกล้อง Pixel ทุกรุ่นรับประกัน 3 ปีเต็มด้วยเงื่อนไขการส่งซ่อมที่ง่ายมากๆในการส่งผ่าน 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศ ว้าวแถมที่สำคัญครับ รูปแบบการรับประกันคือเสียแล้วไม่ซ่อม อ้าว แต่เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยภายใต้เงื่อนไขการให้บริการนะครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วคุณก็ไม่ต้องลำบากไปรับที่ 7-Eleven เดิมครับ เขาจะส่งตรงถึงหน้าประตูบ้านคุณ ท้ายก็ต้องว่าด้วยเรื่องราคา Pixel WiFi Kit X Series ชุด 4 กล้องนี้มาในราคา 16,900 บาท แต่พร้อมฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์แถมฟรีไปเลย คุณผู้ชมสามารถติดตามโปรโมชั่นพิเศษจาก Pixel ได้ทุกเดือน ด้วยการแชทไปที่ Line @pixelcctv เขียนติดกัน Pixel มี S ด้วยนะ